เหตุแห่งการดำรงอยู่ของชีวิต อานนท์ก็คำนี้ว่า นามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว อานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า นามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณ อานนท์ถ้าหากว่าวิญญาณจักไม่ก้าวลงในท้องแห่งมารดาแล้วไซ นามรูปจักปรุงตัวขึ้นมาในท้องแห่งมารดาได้ไหม ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า อานนท์ถ้าหากว่าวิญญาณก้าวลงในท้องแห่งมารดาแล้วจักสลายลงเสียแล้วไซ นามรูปจักบังเกิดขึ้นเพื่อความเป็นอย่างนี้ได้ไหม ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า อานนท์ถ้าหากว่าวิญญาณของเด็กอ่อนที่เป็นชายก็ตามเป็นหญิงก็ตามจักขาดลงเสียแล้วไซ นามรูปจักถึงซึ่งความเจริญงอกงามความไพบูลย์บ้างหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า อานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุ นั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของนามรูปนั้นคือวิญญาณ อานนท์ก็คำนี้ว่าวิญญาณมีเพราะปัจจัยคือนามรูปดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว อานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า วิญญาณมีเพราะปัจจัยคือนามรูป อานนท์ถ้าหากว่าวิญญาณจักไม่ได้มีที่ตั้งที่อาศัยในนามรูปแล้วไซ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งทุกข์คือชาติชรา มรณะต่อไป จะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหม ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า อานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุ นั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของวิญญาณนั้นคือนามรูป อานนท์ด้วยเหตุเพียงเท่านี้สัตว์โลกจึงเกิดบ้างจึงแก่บ้างจึงตายบ้างจึงจุติบ้างจึงอุบัติบ้าง คลองแห่งการเรียกก็มีเพียงเท่านี้ คลองแห่งการพูดจาก็มีเพียงเท่านี้ คลองแห่งการบัญญัติก็มีเพียงเท่านี้ เรื่องที่จะต้องรู้ด้วยปัญญาก็มีเพียงเท่านี้ ความเวียนว่ายในวัฏฏะก็มีเพียงเท่านี้ นามรูปพร้อมทั้งวิญญาณตั้งอยู่เพื่อการบัญญัติซึ่งความเป็นอย่างนี้